สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณ 2อดีตเลขานุการประธานรัฐสภานายชวนหลีกภัยนายราเมศ รัตนชเวง กล่าวตอบโต้นายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยที่กล่าวพาดพิงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก้าวไม่ข้ามทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่าความเห็นของนายอภิสิทธิ์ท่านวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองปกติด้วยความห่วงใยบ้านเมืองประสงค์ดีไม่ประสงค์ร้าย และขอแก้ตัวแทนนายทักษิณชินวัตรเขาไม่ได้ครอบงำพรรคเพื่อไทยไม่ได้ครอบงำรัฐบาลเพราะนายทักษิณยอมรับเองว่าครอบครองตามพจนานุกรมชัดว่าเป็นเจ้าของมีสิทธิปกครองยึดถือไว้โดยเจตนาจะยึดถือเพื่อตนเองหรือเพื่อครอบครัวทุกคนมองออก จึงขอให้ทุกคนเลิกกล่าวหานายทักษิณว่าครอบงำ เพราะเมื่อเป็นเจ้าของมีสิทธิปกครองจะต้องไปครอบงำทำไม ทุกคนก้าวข้ามทักษิณไปหมดแล้วมีแต่พรรคเพื่อไทยที่ไม่เปลี่ยนแปลงยังจมอยู่กับทักษิณจะอธิบายแก้ตัวอย่างไรไม่สามารถลบความจริงได้ยุคนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรน้องสาวที่เป็นอดีตนายกนโยบายหาเสียงชัดว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำแล้วมาสมัยนี้ลูกสาวเป็นนายกและตัวคุณทักษิณอยู่ในประเทศด้วย ชัดว่าทักษิณคิดทักษิณทำประชาชนมองออกจะไปว่านายทักษิณว่าครอบงำพรรคเพื่อไทยครอบงำรัฐบาลก็ไม่ได้เพราะทั้งหมดอยู่ในความครอบครองของทักษิณเมื่อเป็นเจ้าของครอบครองจะไปครอบงำทำไม นายราเมศบอกว่าล่าสุดที่นายเศรษฐาทวีสินหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีการเรียกแกนนำรัฐบาลทุกพรรคเข้าพบบ้านจันทร์ส่องหล้าหรือจะแก้ตัวว่าแกนนำแวะเข้าห้องน้ำไม่ได้เจอคุณทักษิณรอบนี้ทักษิณทั้งคิดและทำแต่ไม่ค้านถ้าส่วนที่ได้นำเสนอแนวคิดดีต่อสังคมและประเทศ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ารัฐบาลนี้อยู่ในความครอบครองของทักษิณไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแต่อย่างใดและที่สำคัญก็ไม่ควรนำการบริหารแบบเดิมๆที่มีการทุจริตบริหารประเทศดูแลประชาชนให้เท่าเทียมไม่อยากให้เลือกปฏิบัติเหมือนที่ผ่านมาอย่าเสนอกฎหมายที่ไม่ถูกต้องโดยใช้เสียงข้างมากลากไปเพราะถ้าเป็นเช่นนั้นก็ทำนายอนาคตได้ไม่ยาก